ภาพถึงพระธรรมก็จัดมา34 ปี เพราะฉะนั้นก็ได้ใจญาติโยมช่วย การสวดมนต์ข้ามปี ก็เป็นมติของมหาเถรสมาคม ให้ทุกวัด จัดสวดมนต์ข้ามปีเพื่อเป็นสิริมงคล แก่ สาธุชนพุทธบริษัททั่วไปทุกวัด ให้จัดสวดมนต์ข้ามปี เพราะฉะนั้นทางวัดนายโยก็จัดกันมาแล้ว ตลอดมา32 ปีญาติโยมก็ได้ช่วยเหลือนอกจากมาฟังพระเจริญพุทธมนต์แล้วก็มา สวดมาทำบุญ อย่างที่โยมได้ ใส่ซอง นพเคราะห์เสริมดวงชะตา หรือว่าจำเป็นไหม ก็ โบราณก็ถืออย่างนั้น ถือตามโบราณจารีตประเพณี ถือว่า เป็นการส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ เหมือนกับคนโบราณก็บอกว่า เนี่ย ต้อง วันคืนผ่านไปปีผ่านไปต้องส่ง ปีใหม่มาเราต้องรับ ต้องส่งแล้วก็รับ ที่เป็นความ เชื่อของคนโบราณแต่ก่อนเก่า อาตมาภาพเนี่ยที่ญาติโยมที่รู้จัก ท่านจะคุณสวดมนต์ ส่งปีให้หน่อยต้อนรับหน่อย สวดให้นะ สวดให้เพื่ออะไร โยมก็สบายใจส่วน ว่าได้ทำแล้ว อย่างเนี้ยปีนี้อย่างบ้านน้องก็ญาติโยมไม่ต้อง มาให้พระสวดมนต์รู้องค์นู้นองค์นี้แล้วเนี่ยสวดมนต์ประจำปีแล้วเนี่ย ส่งไปในตัวเลยส่งปีเก่า แล้วก็รับปีใหม่ บางคนก็ถือว่าปีนี้ปีอะไร แมลงนะ เข้าโบราณก็บอกเข้า ดีออกไม่ดี บางทีก็ เข้าไม่ดีออกดีเลย จะสลับกันอยู่ ที่วัดนงเราก็ เนี่ยจัด ให้โยมทุกคนเลย เธอก็ เรียกว่าถือคำสอนของพระพุทธเจ้าด้วย ก็แล้วก็ ทำที่ ญาติโยมก็สบายใจ เป็นสวดมนต์ประจำวันนั่นเอง วันเกิด เกิดวันอะไรวันจันทร์ แล้วก็มีบทสวดวันจันทร์นะ สวดบทวันอังคารก็มีบทสวดวันอังคาร วันพุธ วันพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ย หรือว่าพระเตศเขาก็มีบทสวด เช่นคนเกิดวันอาทิตย์ สวดบทอุเทตยัญจักขุมาเนี่ย6 จบก่อนนอนนะเราก็สอนได้อย่างนั้นนะ ที่เราสวดก็หนึ่งจิตใจสงบด้วยสอง สวดพุทธานุภาพของพุทธเจ้านึกถึงพุทธานุภาพของพุทธเจ้าคุ้มครอง เราเป็นชาวพุทธ เพราะฉะนั้นถ้าอย่างเช่น วันอาทิตย์เนี่ย ปางเลย ปางถวายนี่ ปางที่ยืน อย่างนี้นะยืน ปางถวายนี่ อยู่ข้างหน้า มันก็มีความหมายก็อยู่พุทธเจ้า ก่อนจะแสดงธรรมพระองค์ก็ อยู่ พิจารณาธรรมก่อนว่า ธรรมที่ตรัสรู้แล้วเนี่ยใครจะเข้าใจใครจะรู้ว่า เพราะฉะนั้นพระองค์ต้อง พิจารณาหลักธรรมของพระองค์ จะมีใครทราบบ้างใครมีใครรู้ว่า นั่งที่โคนต้นโพเนี่ย7 วัน 7 วัน 7 คืน ลุกขึ้นมา ครบ7 วันแล้วลุกขึ้นมา มายืนมองต้นโพตรงนั้นก็เป็นปางถวายเนตรขึ้นมา และพุทธเจ้า มันนึกถึงพุทธเจ้าเป็นพุทธานุภาพ เกี่ยวกับพุทธเจ้านะ ประจำวันเนี่ย อย่างวันจันทร์กับพระ หรือว่าถ้าเป็นวันอาทิตย์ก็หมายถึงว่า นึกถึงคุณของ พระเจ้านึกถึงคุณนะแม้ต้นไม้ก็นึกถึง ที่มีคุณกับพระองค์ที่พระองค์ประทับนั่งให้ความร่มเย็น เป็นการแสดงความกตัญญู รู้คุณของต้นโพ ทำไมได้ต้นโพต้นนี้ก็ทำไมได้ตรัสรู้นั่งสบายหรอก พระองค์ก็นึกตรงนี้ เราบูชาคุณพุทธเจ้า ถึงคนเกิดวันจันทร์ก็ ยืน ยกมือข้ามญาติ ต้องมีเรื่องมีราวที่พระเจ้าเสด็จไปญาติทั้งสอง นะ ทะเลาะกัน พระเจ้าต้องเสด็จไปห้าม ญาติให้สามัคคีกันนะให้ปรองดองกันนะอย่าแย่งกันนะอย่าอะไรนี่นะ ญาติทั้งสองฝ่ายทั้งฝ่าย พุทธเจ้า ทั้งฝ่าย ข้างฝ่าย พระนางมาพระนางสิริมหามายา สองฝ่ายไม่ทะเลาะกัน ให้อยู่ด้วยกันพร้อมเพรียงกันอยู่ด้วยความสามัคคีกันอยู่ด้วยความช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ในสมัยนั้นก็แย่งน้ำทำนากันนี่สมัยก่อน สมัย2,000 กว่าปีที่แล้ว ทำไร่ไถนาคือแย่งกัน แบ่งปันกัน ถ้ามีความหมายตรงนี้ พุทธเจ้า เลยปางที่เราเรียกว่าปางห้ามญาติสำหรับคนเกิดวันจันทร์นะ ส่วนวันอังคารก็ ปางไสยาสน์นอน ไม่นอนหลับนะ นอนตะแคง ปางวันอังคารคนเกิดวันอังคารก็มีบทสวดเท่านั้นอยู่ มีความหมายหมดนะ วันอังคารก็สำหรับ ปราบสิ่งที่ไม่ดีไม่สิ่งไม่ดีต่างๆเคราะห์หามยามร้ายต่างๆพวกยักษ์เปรตอสุรกาย นะ ปางห้ามญาติ ปางไสยาสน์ อย่างที่วัดราชโอรสองค์ใหญ่ ปางไสยาสน์นะ อย่างวันพุธ กลางวัน ปางอุ้มบาตร พระเจ้าไปบิณฑบาต ออกบิณฑบาตนะเป็นพระเจ้าก็ออกบิณฑบาตนะ แม่พ่อเจ้าโตธนะพุทธ มาเมืองกบิลพัสดุ์มาบิณฑบาตได้อย่างไร ท่านเป็นลูกกษัตริย์นี่ เสียชื่อหมดเลยนี่ นะมันมีกินหรือไงอะไรกันอ่ะ บอกพระพุทธเจ้าอย่างนั้นไปขอเขาได้ยังไง พระเจ้าบอกว่า มันเป็นวงของเรา วงของเราเนี่ยวงของพระเราต้องออกบิณฑบาต โปรดญาติโยม เขาจะใส่ไม่ใส่ก็ไม่เป็นไร แต่เราก็ต้องไปบิณฑบาตนี่เป็นหน้าที่ของเราเป็นวงของเราที่เราไม่ได้เป็นกษัตริย์แล้ว เพราะฉะนั้นภิกษุจึงแปลว่าผู้ขอ แต่ก็รู้จักขอไม่ใช่ขอเลอะเทอะไปเรื่อยนะ ขอคนที่คนขอพระเจ้ามันจะพูดเลยว่า ขอโยมเพื่อที่เขาภาวนาไว้ ขอได้กับพ่อแม่ญาติพี่น้องของเราเนี่ยขอได้พระนะ แต่เขาไม่ใช่ญาติไม่ใช่พ่อแม่ห้ามขอ หรือว่าเขาภาวนาเราไว้เพื่อท่านขาดเหลืออะไร ก็บอกโยมนะ อย่างนี้เป็นต้น แต่ไปจะขอมากของไม้มากมายนี่เกินไป เพราะฉะนั้นพระประจำวัน มีเกี่ยวกับพระพุทธเจ้าทั้งสิ้น นะแม้แต่ว่าวัน อย่างวันพฤหัสปางสมาธิ นั่งสมาธินี้ ปางตรัสรู้ ก็เรียกว่าปางสำเร็จ บูชาแล้ว สำเร็จเป็นพุทธเจ้า แล้วก็เกิดความสำเร็จคารวะอธิษฐาน อนุภาพของพระพุทธเจ้า เหมือนปาง พระเสาเนี่ย ก็เรียก ที่มี พญานาค ข้างบนเนี่ยพญานาค เนี่ยก็ ตอนพระเจ้าพิจารณาธรรมเหมือนกัน7 วันเนี่ยเจ็ดแห่ง อยู่ต้นใต้มุจลิน ฝนตกมากเลยน้ำท่วมน้ำอะไร พญานาคปรากฏเลย ปกเป็นชั้นชั้นชั้น9 ชั้นเลยปกไว้พังแล้วปก แต่พังพานปกข้อพระเจ้าอะไรไม่ให้เปียก ไม่น้ำท่วมไม่อะไรทั้งสิ้น ป้องกันอันตรายงู ตามหน้าปก สำหรับคนเกิดวันเสาร์ต้องมีบทสวดนะ นี่เพราะฉะนั้น ที่จะสวดก็เพื่อญาติโยมนะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เป็นสิริมงคล ปีนี้ปีมะโรงงูใหญ่ งูใหญ่ หรือจะเป็นงูพญานาคก็ได้ เนี่ยเขาเข้ามาแล้ว นะทุกปีจะหมุนเวียนผ่านไป แต่นี้เขาจะออกแล้วนะ วันที่ 31นี่ก็ออกแล้ว ออกแล้ว คนลาวก็ถือ งูใหญ่ออก เราจะ ถ้าเราเป็นชาวพุทธก็ไม่เป็นไรเราก็มีหลักธรรมอยู่แล้ว เนี่ย แต่เราเนี่ย ชาวพุทธ คนไทยเราไม่ได้ บางทีก็พุทธมันก็พุทธ ผสมกับพราหมณ์ ก็เชื่อในสิ่งเหล่านี้หรือว่าเชื่อ ดั้งเดิมนับถือผีกันมา ไทยก็ยังอยู่ ผีบ้านผีเรือนผีปู่ย่าตายายผี อะไรเนี่ยนะมันยังอยู่ในใจเราอยู่นี้ แต่เราก็มีคำสอนของพระพุทธเจ้า ออกดี ออกไม่ดี เนี่ยเราก็ไม่รู้ออกดีหรือเข้ามา ไม่รู้เราดีหรือไม่ดีเราสังเกตตัวเราเองครับ แต่เราจะดีไม่ดีก็อยู่ที่เราพูดปฏิบัติตามพระพุทธเจ้า เนี่ย แต่ในตรงนี้เราก็มีไว้บ้างก็ยังดีนะ ออก ถ้าเข้ามาดี สังเกตดูตัวเรา มาลงเข้าดี ให้เดี๋ยวเกิดออกไป เราต้องส่งท่านไหนนะ ทำบุญเนี้ยส่งสวดมาฟังสวดมนต์ตั้งปีนี้ส่งปีมะโรงส่งงูใหญ่ครับ เหมือนเราเลี้ยงส่ง คนก็เสียในราชการที่หน่วยก็ต้องเลี้ยงส่ง ก็เลี้ยงส่ง แต่เราเมื่อเข้ามาอยู่กับเราเราไม่ บอกเข้ากับเข้าออกเข้าออกไม่รู้ นะ เป็นความเชื่อนะอันนี้เราฟังนะเป็นความเชื่อ นะเพราะฉะนั้นก็ ไม่ประมาท เราไม่ประมาทก็คือเราเอาหลักธรรมของพระพุทธเจ้ามาใช้ ไม่ประมาท พระเจ้าสอนว่าไม่ทำสักหน่อยก็ดี มันก็ไม่ได้เสียหายอะไรเรา อย่างนี้เป็นต้นนะ